ค่ะก็ถ้าเกิดถามว่าเงินซื้อเวลาได้ไหมด้วยตัวแก้มเองนะคะแก้มคิดว่าซื้อได้แต่มันไม่ได้หมายความว่าเราอะกลับไปซื้ออดีตกลับไปอะไรอย่างเงี้ยแต่มันคือการซื้อเวลาเพื่อที่จะแบบเหมือนคล้ายๆว่าเราจะนั่งรถไฟหรือจะนั่งเครื่องบินเราซื้อเวลาก็คือนั่งเครื่องบินไปไวขึ้นเราจะมีเวลาเหลือในการทำอย่างอื่นมากขึ้นนะคะก็คืออย่าง challenge ที่ Bewitched ได้มาในการ paint Barbaric 24 ชั่วโมง All in set ก็ทั้งหมดเกือบ 50 ตัวนะคะ ต้องบอกเลยว่า เคล็ดลับก็คือเราไม่ได้มีแค่คนคนเดียวในการทำทีมงานของ Bewitched ในการที่มาช่วยกันร่วมทำโปรเจกต์นี้ให้เกิดขึ้นเราใช้ทีมงานร่วม 10 กว่าคน มันก็เลยทำให้โปรเจกต์นี้เกิดขึ้นได้ เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าแก้มต้องมานั่ง paint ด้วยตัวคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะแบบเป็นไปแทบเป็นไปไม่ได้เลยทั้งเซตเนี้ยเราใช้เวลาแล้วร่วมๆก็100 กว่าชั่วโมงนะคะมันก็เลยเคล็ดลับก็คือ Bewitched เนี่ยมีทีม paint นะคะที่ค่อนข้างใหญ่มีหลายคนในการช่วยกันทำแล้วก็เราเก็บประสบการณ์มาค่อนข้างในระดับหนึ่งและหลายปีแล้วของที่ร้านทำให้งาน paint เนี่ยออกมาได้ไวขึ้น ซึ่งมันก็เหมาะกับใครที่รู้สึกว่าอยากจะได้งาน paint นะคะเพื่อเติมเต็มความสุขในเกมที่เราชอบให้เราได้รับประสบการณ์การเล่นที่แบบดีที่สุดแต่ว่าเราอะ อาจจะไม่รู้เรื่องงาน paint สีแล้วก็เราไม่ได้มีเวลามานั่ง paint เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถที่จะมาพูดคุยกับ Bewitched บอกได้เลยว่าอยากได้งาน paint แบบไหนอะไรแบบไหนมีงบในใจแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะมาคุยกับทางร้านได้เลยเพราะว่าที่ร้านเนี่ยค่ะก็สามารถที่จะให้คำปรึกษาแล้วก็จัดสรรให้ได้อย่างที่ต้องการเลยนะคะซึ่งถ้าถามว่าเอ๊ะในส่วนคนที่เขาชอบงาน paint เองล่ะบางคนเขาการ paint สีอะค่ะคือความสุขของเขาการได้ใช้เวลาในงานศิลปะพวกนี้คือความสุขของเขาแน่นอนค่ะว่า Bewitched เองนะคะก็มีอุปกรณ์สีจำหน่ายนะคะรวมไปถึงว่าถ้าไม่รู้ว่าอยากจะเริ่มต้นยังไงใช้สีประมาณไหนแน่นอนค่ะก็คือมาขอคำปรึกษากับที่ Bewitched ได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดคิดถึงงาน paint นะคะก็คิดถึง Bewitched นะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะติดต่อกับ Bewitched ที่ทางไหนสามารถติดต่อมาได้ที่ทางนี้นี้นี้เลยค่ะ <laughs> ฝากด้วยนะคะ